อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
ต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของข้าวหอมมะลิปั่นนะคะเป็นข้าวหอมที่หุงสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะใส่250กรัมนะคะแล้วก็น้ำเปล่า500มิลลิลิตรนะคะ น้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวอ้อจะค่อยๆทยอยใส่นะคะค่อยๆแบ่งใส่นะ แล้วก็ทำการปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปอีกนะคะจนหมดเลยนะคะ500มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเราก็จะปั่นนะคะปั่นจนเป็นเนื้อละเอียดเป็นเนื้อเหมือนน้ำนมเลยนะคะ แล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เป็นเนื้อนมๆนะคะละเอียดเลย เท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาทำในส่วนของการผสมแป้งขนมครกยกถาดนะคะวันนี้เราทำที่สูตร1กิโลนะคะเริ่มต้นกันที่น้ำตาลปี๊บค่ะ250กรัมนะคะ ใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปูนใสค่ะน้ำปูนใสนะคะ500มิลลิลิตรนะคะน้ำปูนใสนะคะจะต้องแช่ไว้อย่างน้อย1คืนนะคะถ้าจะให้ดีแช่ไว้2คืนเลยนะคะแล้วก็ตักในส่วนของหน้าที่เป็นฝ้ามาใช้นะคะอันนี้เราใส่500มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนนะคะให้น้ำตาลละลาย ส่วนประกอบตัวต่อมาค่ะเป็นแป้งนะคะแป้งข้าวเจ้านะคะ1กิโลกรัม แป้งข้าวเจ้า1กิโลกรัมลงไปเลยวันนี้เราทำสูตร1กิโลนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเปิดขายใหม่ๆเนาะแบบตลาดเล็กๆนะคะตลาดชุมชนตลาดหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราเริ่มที่1กิโลกรัมก่อนก็ได้นะคะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ25กรัมค่ะ ใส่ลงไปเลย เบกกิ้งโซดาค่ะ1/4ช้อนชานะคะ ผงฟูค่ะ 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำข้าวหอมปั่นของเรานะคะ ที่เราปั่นไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำเปล่านะคะ อีก 500 มิลลิลิตรนะคะ เดี๋ยวอ้อจะใส่ ล้างในส่วนของ เครื่องปั่นที่เป็นข้าวหอมปั่นออกไปด้วยเนาะ จะได้แบบ นี่ล้างเครื่องไปด้วย ได้ส่วนผสมที่เหลือด้วยนะคะ แบบนี้นะ โอเค จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสังเกตว่าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเข้ากันแล้วก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของแป้งขนมครกค่ะ ต่อไปจะเป็นในส่วนของตัวกะทินะคะ ส่วนประกอบมีดังนี้ค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ 250 กรัมค่ะ กะทินะคะ 1 กิโลค่ะ เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำเปล่านะคะ 650 มิลลิลิตรค่ะ และตัวแป้งนะคะที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้นะคะ 500 มิลลิลิตรค่ะ ขออนุญาต เอาที่ติดบีกเกอร์ลงไปก่อนนะคะ ถ้วยตวง จากนั้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณก็จะได้ในส่วนของตัวกะทิที่ใช้ทำขนมครกยกถาดแล้วค่ะ